สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เรามาชมผีเสื้อป่ากันดีกว่าครับเพื่อนๆลายสวยมากเลยครับผม นี่นะครับผม นี่มันหลบอยู่นี่ครับเพื่อนๆผีเสื้อภูเขาครับ ลายสวยมากเลย นะครับ ดูลายมันครับงามๆครับเพื่อนๆนี่ครับ ครับเพื่อนๆเห็นเลขไหมครับเพื่อนๆถ้าเห็นเลขก็ให้เลขกับผมด้วยนะครับผม นี่ อย่างงามเลยครับ น่ารักครับผม นี่นะครับ เพื่อนๆคนใดพอรู้หรือเปล่าครับว่า มันคือสายพันธุ์อะไรนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกับผมด้วยนะครับผม ครับมันอยู่บนป่าบ่อหินนะครับผม ที่บ่อหินนะครับ ลายสวยงามมากเลยครับ นี่นะครับผมดูลายมันครับ ครับไม่กลัวคนด้วยครับเพื่อนๆดูครับนิ่งเลยครับผม อุ้ยลายอย่างงามเลยครับ ครับบนหัวก็จะเป็น จุดครับ เหมือนใบหน้าคนเลยครับเพื่อน นี่นะครับ ลายจุดๆเหมือนตาเลยนะครับผม